สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ วันนี้ป้าอรก็เก็บฝรั่งนะคะ เก็บฝรั่งกิมจู ได้คุถังใหญ่เลยนะคะ คุณ เอฟ ซี อันนี้คืออยู่ในสวนนะคะ ในสวน สวนที่ป้าอรปลูกผักนะคะ วันนี้เก็บออกแล้วนะคะ เพราะว่าเริ่มแตกแล้วก็มีนะคะ เริ่มแตกแล้วก็มี นี่นะคะ เริ่มแตกแล้ว ถ้าแตกแล้วก็อีกไม่นานก็คงจะเน่านะคะ เพราะว่ารดน้ำนะคะเนาะ ป้าอรก็จะไปขายนะคะ จะไปขาย ลูกละห้าบาทนะคะ คุณ เอฟ ซี ลูกละห้าบาท ลูกละห้าบาทนะคะ ป้าอรจะปิดไปขายลองดู ย่าพารออยู่นะคะ อยู่ที่บ้าน ก็มีคนต้องการอยากจะได้อยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นแผลนิดนึงนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ลูกละห้าบาท ก็ตัดตะไคร้ไปให้ย่าพาด้วยนะคะ ตะไคร้ก็อยู่ข้างล่างนะคะ ส่วนนี้ป้าอรจะเอาไปชำให้ปู่ผ่องย่าพานะคะ อยู่ที่บริเวณบ้านนะคะ นี่ค่ะ เป็นตะไคร้เนาะค่ะเนาะ ป้าอรก็เลยตัดแล้วก็แช่น้ำไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวป้าอรจะไปขุดนะคะ จะไปขุดขุดแล้วก็จะชำอยู่แถวแถวบริเวณรอบๆบ้านของปู่ผ่องย่าพานะคะ เวลาทำกับข้าวจะได้เอาง่ายๆหน่อยเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ เตรียมเพื่อที่จะไปปลูกให้พ่อให้แม่เราจะได้สบายๆนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ก็มีหอมป้อมด้วยนะคะ คุณ เอฟ ซี หอมป้อม คนไทยก็เรียกหอมชี นี่นะคะ เดี๋ยวป้าอรก็จะเก็บไปให้ย่านะคะ ขาย เพราะว่ามีคนอยากได้นะคะ คุณ เอฟ ซี เดี๋ยวป้าอรจะเอาไปแล้ว เพราะว่าถอนนะคะ ถอนแล้วก็รู้สึกว่าจะ จะอ่อนเนาะ ผักมันโดนแดดเนาะคุณ เอฟ ซี เนี่ย หอมถอนใหม่ๆนะคะ เนี่ย นี่นะคะ ก็จะไปให้ย่านะคะ มัดนะคะ เป็นกำๆไปขาย เดี๋ยวมารอลุ้นว่าจะได้กี่บาทนะคะ อันนี้ก็เป็นใบแมงลักนะคะ ป้าอรตัดเป็นกำๆนะคะ ยังไม่ได้ผูกหนังยาง ก็ประมาณหกกำนะคะ กำละห้าบาทนี่ค่ะ อยู่ในตะกร้านี่นะคะ ใบแมงลัก ป้าอรก็เตรียมเพื่อที่จะเอาเข้าไปให้ย่านะคะ มัดเป็นกำๆ เพื่อที่จะไปเดินขายตอนเย็นนะคะ คุณ เอฟ ซี นี่นะคะ หัวหอมแบ่งก็ พอค่ะพอดองแล้วนะคะคุณ เอฟ ซี ป้าออนก็ได้ดึงไปให้นะคะได้ถอนไปให้ย่าแล้วนะคะ ดองผักเนาะ ดองแล้วก็จะเอาไปหน้าจำปาดงด้วยนะคะคุณ เอฟ ซี นี่นะคะ เดี๋ยวป้าออนจะรีบเอาเข้าไปให้ย่าก่อนนะคะคุณ เอฟ ซี ก็รอลุ้นค่ะว่าย่าพานะคะจะ ขายได้กี่บาทนะคะวันนี้นะคะ ก็มีฝรั่งด้วยนะคะคู่ถังหนึ่ง ขายลูกละห้าบาทนะคะคุณ เอฟ ซี นี่ค่ะ ตามป้าออนมาเลยนะคะ เข้าไปบ้านปู่ผ่องย่าพานะคะ นี่นะคะ นี่นะคะมาถึงแล้วนะคะ ป้าออนก็กำลังทำฝรั่งใส่ถุง นี่นะคะคุณ เอฟ ซี ลูกละห้าบาท สี่ลูกยี่สิบบาท นี่นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ส่วนย่าก็กำผัก ใส่โซ่ดูล่ะกำละสิบบาทอันนี้บอก กำละสิบบาทนะคะคุณ เอฟ ซี กำละสิบบาท ไปขายก้อนหนานี่ได้เจ้าบาทแล้ว
ไปหกสิบเจ็ดสิบ
ไปหกสิบเจ็ดสิบ
นี่เด้มันมีหอมปอบ
อ๋อ อันนี้เฮ็ดเจ้าเฮ็ดบ่มีหอมป้อม
อีแดงก็เอาสี่ห้าหกหกสิบบาท
บ่
กับบิกาด
อ๋อ
มานี่ก็ไปไว้กับสองเป็นเศร้า
เออ
หกสิบเจ็ดสิบ แปดสิบปะเจ
เออ ได้แปด
เจ็บประมาณนึง
ได้แปดสิบแล้วบ่
แปดสิบแล้ว
โอ้
ยังเหลือมานี่
อืม
มันใส่ผ้าห่อป้อมมันนี่
อืม เดี๋ยว
บ่ทันกัน
เดี๋ยวรอลุ้นนะคะว่า วันนี้ย่าจะได้ขายได้กี่บาท
อืมถ้าหอมป้อม
บรรจุใส่ถุงเรียบร้อยแล้ว เตรียมจะไปขายแล้วนะคะคุณ เอฟ ซี ก็เอาสามล้อนะคะไปส่ง ส่งย่า
มันเดินมาที่แล้วจะเขาไม่ไหวไหม ว่าสิซอยอัน